สวัสดีครับ สวัสดีกัลยาณมิตร ชาวมังกร ลัคนามังกร แล้วก็ราศีมังกรทุกๆท่านนะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เวลา หกโมงเช้ากับอีก ยี่สิบสอง นาที พระราหูซึ่งเป็นดาวการเงิน ดาวรายได้ ดาวผลประโยชน์ต่างๆ นานาของชาวมังกรนั้น ก็จะมีการขยับยกย้ายเรือนนะครับ ออกจากราศีเมษซึ่งเป็นเรือนพันธุ แล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่ในราศีมีนนะ ก็เป็นเรือนสหัชชะ นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันมีผลกับชาวมังกรค่อนข้างที่จะมากนั่นแหละ เพราะว่านอกจาก พระราหูดาวดวงนี้ท่านจะเป็นดาวเจ้าเรือนเศรษฐกิจของชาวมังกร นะ ดาวการเงินดาวรายได้แล้วก็ผลประโยชน์อื่นๆแล้วก็ตามแต่ และณขณะนี้พระเสาร์ซึ่งเป็นดาววาสนาของชาวมังกร ดาวเจ้าชะตาของชาวมังกรเอง ก็ยังไปรออยู่ในบ้านของพระราหู หรือก็คืออยู่ภายใต้อำนาจอิทธิพลของพระราหูอีกทอดหนึ่งนั่นเองนะครับ เอาละที่ผ่านมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามังกรค่อนข้างที่จะลำบากนั่นแหละครับ เหนื่อยกับงานแล้วก็ อาจจะต้องอดทนอยู่กับเรื่องของคนที่อยู่รอบๆตัวค่อนข้างที่จะมากอยู่พอสมควร นะ แต่ก็ถือว่ายังโชคดีที่ ประมาณช่วงปี หกสิบสี่ หกสิบห้า ที่ผ่านมานะ พระเสาร์ซึ่งเป็นดาววาสนาขยับกลับเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในบ้านของตัวเอง ถือว่าชะตาก็ยังคงมีความเข้มแข็งมีกำลังมากพอที่จะ ฝ่าฟันปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมาได้ หรือว่ามีกำลังมากพอที่จะ ทำงานสำคัญสำคัญให้เกิดความสำเร็จขึ้นมาได้ นะครับ แต่ก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนว่ามันค่อนข้างที่จะเหนื่อยมาก นะ ถ้าใครใจไม่สู้จริงหรือว่าไม่มีความพยายามจริงๆเนี่ยไม่สำเร็จง่ายๆนะครับ เมื่อดาววาสนาท่านมาเป็นเกษตราธิบดีนั้นนะ มันก็จะ เกิดความมั่นคงขึ้นมาในชีวิตก็จริงอย่างที่ตำราบอก แต่ว่าความมั่นคงต่างๆก็ตามแต่ที่มันมีขึ้นมาได้นั้น มันจะต้องมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความเหนื่อยยากลำบาก ของเจ้าชะตาที่ต้องทุ่มเทลงไปนะ ถึงจะเหนื่อยถึงจะยากแต่ว่าก็ไม่มีทางอดตายแน่นอนถ้าดาววาสนาเป็นเกษตราธิบดีนะ ชีวิตจะเปรียบเสมือนแมวเก้าชีวิตน่ะในช่วงปี หกสิบสี่ หกสิบห้า ที่ผ่านมานะต่อให้เจอ เคราะห์หนักหรือว่าวิบากกรรมใดๆเข้ามาก็ตามแต่ในช่วงนั้นนะ สุดท้ายแล้ว เจ้าชะตาก็ยังจะเอาตัวรอดผ่านพ้นมาได้ ก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงปี หกสิบสี่ หกสิบห้า ช่วงนั้นนะมันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็วิกฤตของโรคระบาดนะ ช่วงนั้นทุกๆคนเจอปัญหาหมดแหละ ไม่เว้นแม้กระทั่งชาวมังกรด้วย นะ แต่ว่าก็ยังเอาตัวรอดมาได้ หรือถ้าใครที่กำลังคิดการใหญ่อยู่ในช่วงนั้นก็ถือว่าสามารถที่จะดำเนินการตามแผนไปได้ ด้วยความเคร่งครัดและก็วินัยของตัวเองนั่นแหละ ก็ยังสามารถที่จะทำได้สำเร็จอยู่ และเอาละพอขยับเข้ามาช่วงต้นต้นปี หกสิบหก นะครับ โดยเฉพาะในวันที่ หนึ่ง มีนาคม พระเสาร์ดาววาสนาของชาวมังกรท่านก็เดินหน้าย้ายเรือนเข้าไปอยู่ในเรือนของพระราหู ซึ่งก็เป็นเรือนเศรษฐกิจเรือนการเงินการทองรายได้ แล้วก็อนาคตในวันข้างหน้า ของชาวมังกรนั่นเองนะครับ ชีวิตจากที่เคย เหนื่อยหนักมานาน หรืออย่างน้อยก็สู้กันมายื้อกันมา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาก็แล้วแต่ พอขยับเข้ามาปี หกสิบหก ก็ถึงเวลาชีวิตเนี่ยจะต้องเดินหน้าขยับขยายพัฒนาก้าวหน้าหาเงินหาทองสร้างรายได้เข้ากระเป๋าให้กับตัวเองได้มากยิ่งขึ้น นะครับ คือช่วงประมาณปี หกสิบสี่ หกสิบห้า ที่ผ่านมานั้นมันเป็นช่วงตั้งหลัก นะ อาจจะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อย พอตั้งหลักได้แล้วเข้ามาปี หกสิบหก เนี่ย ดาววาสนาไปอยู่ในศูนย์ยะพหาเรือนการเงินประตูบานแรกของดวงชะตา มันก็คือเรื่องของการหาเงินหาทองนะ หาหลักทรัพย์แล้วก็สร้างฐานะให้กับตัวเอง และในขณะนั้นพระราหูซึ่งเป็นดาวการเงินเองก็ไปเป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนพันธุ ซึ่งท่านก็ไปถึงเรือนลาภด้วย มันก็จะมีช่องทางในการหาในการสร้างนะ สร้างตัวสร้างตนสร้างฐานะ และถ้าหากนะท่านใดรู้จักเก็บรู้จักหาหรือว่าทำดีๆเนี่ยไม่ไปหลงติดหลมอยู่กับเรื่องของการ กินดื่มเที่ยวมากซะจนเกินไปเนี่ย จะมีบ้านมีรถมีอสังหาหรือว่า ได้สินทรัพย์เข้ามาไว้ในครอบครองเพิ่มขึ้นมาได้ไม่น้อยเลยนะครับในช่วงจังหวะดังกล่าว นะมันก็จะมีทางไปชีวิตมันก็จะมีหวังมากขึ้นที่จะ รอดที่จะรวยนะมันเห็นโอกาสเห็นจังหวะเห็นทางไปเห็น โอกาสแล้วใจมันก็ชื้นใจมันก็อุ่นขึ้นมามากกว่าหลายๆปีย้อนหลังกลับไปอยู่ไม่น้อย ยิ่งขยับเข้ามาช่วงปลายปีหกสิบเจ็ดนะโดยเฉพาะช่วงกลางกลางตุลาคมเนี่ยพระราหูดาวการเงินที่กำลังจะยกย้ายในวันที่สิบเจ็ดเนี่ย ถึงแม้ว่าท่านจะเดินออกจากความเป็นอัมพุอุดมเกณฑ์ในเรือนพันธุ แต่ท่านก็ขยับเข้าไปโยกหน้าต่อดวงชะตาหรือว่าไปอยู่ในเรือนที่สามของดวงชะตาตามตำราครูท่านก็บอกว่า เมื่อพระราหูขยับเข้ามาเป็นสามพระภูบาลให้สถานะยศและเงินทองนะครับก็จะได้หมดเลยในสิ่งที่หวังเอาไว้ บ้านรถลาภยศเงินทองชื่อเสียงการงานจะหลั่งไหลพรั่งพรูเข้ามาสู่ดวงชะตา อะไรที่เคยหวังเอาไว้ แล้วมันยังไม่ได้ยังไม่สมหวังในช่วงที่ผ่านมาก็จะมีได้มีหวังเข้ามาทั้งเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็ความสำเร็จต่างๆอย่างที่ได้บอกมั่งมีมากมายเข้ามาเลยถือว่า พระราหูยกย้ายในครั้งนี้ นะครับ ชาวมังกรจะได้รับทรัพย์กันแบบเต็มๆกันเลยทีเดียว โชคชะตาจะนำพาให้ได้ไปพบไปเจอกับคนที่ อาจจะเข้ามาเกื้อหนุนกันนะ จะเข้ามาเกื้อหนุนในเรื่องของหลักทรัพย์ในเรื่องของฐานะในเรื่องของการงานกันมากยิ่งขึ้น สังคมของชาวมังกรเองก็จะเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น มีการลงทุนมีการขยับขยายใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาการงานเนี่ยจะบอกได้ว่าเยอะไม่น้อยนะ ซึ่งก็อาจจะเกิดค่าใช้จ่ายอยู่เช่นกัน แต่ว่ามันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ จ่ายไปเพื่อการลงทุนแล้วก็สามารถที่จะหวังผลประโยชน์ได้ในอนาคตวันข้างหน้าได้เช่นกัน นะครับ โอกาสที่จะเป็นหนี้เพิ่มเติมหรือว่าใครที่กำลังจะติดต่อทำธุรกรรมทางการเงินอยู่ อยากที่จะขยับขยายเพดานในเรื่องของ เงินกู้อยากจะปรับปรุง ธุรกิจที่มันทำอยู่ให้มันมีโอกาสได้ดีขึ้นหรือว่าเพิ่มวงเงินขึ้น มันก็มีโอกาสจะสำเร็จ อีกทั้งเมื่อดาววาสนาเนี่ยไปอยู่ในเรือนของดาวการเงิน นะไปอยู่ในเรือนการเงิน แล้วก็ดาวการเงินไปอยู่ในเรือนสาชะ เล็งไปยังเรือนสุภะ ส่วนดาวสาชะเองก็ ถือว่าโคจรอยู่ในองศาที่ เอื้อประโยชน์ให้ต่อดวงชะตาไปอีกอย่างน้อยๆนะ ก็อีกหนึ่งปีครึ่งต่อจากนี้ไป โดยรวมก็ถือว่า เจ้าชะตาเนี่ย จะมีการเปิดรับโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง จะเปิดรับสังคมใหม่ๆเข้ามา การงานชีวิตจะมีการขยับขยาย จะมีการติดต่อมากกว่าช่วงที่ผ่านมา จะมีการเดินทางเพราะว่าเรื่องของงานเนี่ยมากขึ้น การติดต่อมากขึ้น ทำการค้าการขายการเจรจา หรือว่าดำเนินกิจการทางธุรกิจใดๆก็ตามแต่มันก็จะนำมาซึ่งการเงินการทองรายรับรายได้ให้กับตัวเองเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ สังคมของเจ้าชะตาก็จะเปิดกว้างมากขึ้นอย่างที่ได้บอก ก็จะได้พบได้เจอกับผู้คนมากหน้าหลายตามากกว่าเดิมทั้งที่คุ้นเคยก็ดีหรือว่าแปลกหน้าเองก็ดี และที่สำคัญนะ บุคคลเหล่านี้แหละที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์เนี่ยเขาก็จะเข้ามาพร้อมกับโอกาสใหม่ๆด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมังกรเองก็ต้องเลือกคบคนด้วยนะ เพราะว่าดาวบาปพระเคราะห์เนี่ยไปอยู่ในเรือนบุญ มันก็มักจะมีทั้งคนดีทั้งคนไม่ดีเอารัดเอาเปรียบหรือว่า มีเข้ามาเพื่อที่จะหวังดีแต่ประสงค์ร้ายประมาณนี้มันก็มีอยู่ มังกรก็ต้องดูคนให้ออก คือคนมังกรเนี่ยผมก็เข้าใจนะ เวลาจะคบหาหรือว่าสมาคมกับเพื่อนคนใดก็ตามแต่ก็มักจะให้ใจไปเกินร้อย บางทีบางครั้งนะ เล็กๆน้อยๆก็ไม่คิดไม่ใส่ใจหรอก เพราะว่า ตัวเองเนี่ยมักจะเป็นคนให้มากกว่ารับ หรือถ้าพอใจสักอย่างนะถ้าบางเรื่องมันสามารถที่จะอารุ่มอร่วยกันไปได้ก็สามารถที่จะปล่อยผ่านไปได้หมดเลย ซึ่งมันก็เป็นทั้งจุดดีแล้วก็จุดด้อยของตัวคุณเองด้วยนั่นแหละ ถ้าเล็กๆน้อยๆด้วยนิสัยใจกว้าง มันก็อาจจะทำให้มีคนรักเยอะมีเพื่อนฝูงมากมีสังคมกว้างมันก็เป็นเรื่องดีนั่นแหละที่จะ คบหาถ้อยทีถ้อยอาศัยหรือว่าสร้างสัมพันธ์ connection กันได้เยอะ แต่หากมันเป็นเรื่องสำคัญสำคัญโดยที่ มีเรื่องของผลประโยชน์ส่วนใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือว่ามันมีเรื่องของข้อผูกมัดนะข้อผูกพันในระยะยาวเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเนี่ย มังกรเองก็ต้องจริงจังบ้างนะครับ กี่ครั้งแล้วที่พลาดท่าเสียทีมาเอามาเป็นบทเรียนให้กับตัวเองนะ ถ้าใครเนี่ยมันเข้ามาแล้วมันคุยแต่เรื่องของเงินของผลประโยชน์หรือว่าเอาอะไรที่มันดีเกินไปเนี่ยมาหลอกมาล่อคุณนะให้ถามใจตัวเองซ้ำๆแล้วก็หลายๆครั้งว่าเขาทำแบบนี้ เขาให้เราขนาดนี้แล้วเขาได้อะไร นะครับก็เป็นว่าพระราหูย้าย สิบเจ็ด ตุลาความสำเร็จจะมีมาอีกทั้งการงานก็จะขยับดีขึ้นนะทรัพย์สินเองก็จะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นมีชื่อเสียงมีเครดิตดีแต่ให้ระวังการคบค้าสมาคมหรือว่าคบคนผิดอย่าไปหลงผิดจนทำให้ตัวเองนั้น เสื่อมเสียชื่อเสียงซะเองนะครับเอาละภาพโดยรวมถึงแม้ว่าในช่วงนี้นะตั้งแต่ ช่วงประมาณมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงตุลาปีหกสิบหกเนี้ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันอาจจะดูอืดๆอาจจะดูยากนะไม่ได้ดังใจอยู่หลายๆเรื่อง ก็อย่าได้แปลกใจเพราะว่าช่วงนี้ดาววาสนาของท่านก็คือพระเสาร์นั่นแหละท่านพักองศาหลายๆอย่างมันอาจจะมีการชะลอตัวหรือว่าไม่ได้ดังใจอยู่บ้าง แต่อย่างไรก็ดีเลยสักตุลาคมปีหกสิบหกนี้ไปแล้วนะครับพอพระราหูท่านย้ายเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างจะกลับเข้ามาอยู่ในการควบคุมหรือว่าอยู่ในการของ control ของชาวมังกรเนี่ยมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการงานลาภผลก็จะเริ่มขยับปรับตัวให้ดีขึ้นหรือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ว่าจะเริ่มดีขึ้นหรือว่าจริงจังขึ้นจริงๆเนี่ยก็ช่วงประมาณต้นปีหกสิบเจ็ดนะหรือประมาณหลังวันที่สิบมกราคมไปแล้วช่วงนั้นน่ะ ดาวพฤหัสท่านเดินหน้านะครับก็เข้ามาอยู่ในโคจรที่ดีนะการเงินจะดีมากขึ้นนะครับทำอะไรมันก็จะเป็นไปได้ดั่งใจนึกนะโอกาสใหญ่ๆจะมีเข้ามาใครรองานอยู่ก็จะมีงานเข้ามาใครที่ รอดิวอะไรอยู่หรือมีการติดต่ออะไรอยู่ก็จะมีการตอบกลับที่ดีกลับเข้ามาให้ได้ดีอกดีใจ ถือว่ามีสิ่งดีๆหลายสิ่งหลายอย่างเริ่มที่จะบังเกิดขึ้นมาให้ได้เห็นหลังขยับเข้าไปต้นปีหกสิบหกเป็นต้นไปนะครับยิ่งขยับผ่านเข้าไปสักเมษานะเมษาหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปเนี่ยดาวพฤหัสก็ยิ่งจะขยับยกย้ายไปตีโกนร่วมธาตุดินถึงลัคนาจุดเกิดอีกนะไหนจะมีดาวพระราหูมาโยกหน้าอีกโอ้ยความสำเร็จเหลือหลายเข้ามาสู่เจ้าชะตาจะมีความชื่นมื่นนะได้ลาภลอยมีสิ่งดีๆได้รับเข้ามาใจมันฟูใจมันจะชื้นขึ้นมาในช่วงจังหวะนั้นอะไรที่เคยรอแล้วรอเล่าแล้วมันยังไม่มาเสียทีหลังเมษาปีหกสิบเจ็ดไปแล้วจะได้รับ สิ่งดีๆเข้ามาให้ได้ชื่นอกชื่นใจ แล้วดวงก็จะดีวันดีขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะครับโอกาสเนี่ยมันจะมีเข้ามาให้ได้สร้างตัวสร้างตนอยู่เรื่อยๆขอแค่อย่าไปหลงทำอะไรที่มันผิดหรือว่า ไปเพลินจนลืมจริงจังกับชีวิตแบบนี้มันจะเสียโอกาส และเดี๋ยวจะแย่เอานะครับโดยเฉพาะเพื่อนนี่แหละพาเสียหรือว่ามีคนใกล้ตัวเนี่ยพาให้เสียคนนะคบคนก็ต้องระมัดระวังเอานะ อีกอย่าง ทั้งการงานการเงินความสำเร็จของชาวมังกรนั้นถึงแม้ ตัวแปรหลักเนี่ยจะอยู่ที่พระเสาร์ดาววาสนาแล้วก็พระราหูกับดาวการเงินแล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ชีวิตคุณราบรื่นแล้วก็สำเร็จขึ้นมาได้นั้นผมกลับมองว่าอยู่ที่ดาวพฤหัสนะซึ่งเป็นดาวแห่งโชคชะตาตลอดระยะเวลา สี่ถึงห้า ปีที่คุณฝ่าฟันบททดสอบของชีวิตมาได้เนี่ยดาวพฤหัสดวงนี้แหละคอยคุ้มครองภัยแล้วก็อำนวยโชคอำนวยลาภอยู่ในมุมในองศาที่เกื้อกูลผลประโยชน์ต่อดวงชะตามาโดยตลอดดังนั้นอย่าได้แปลกใจเลยว่าเวลาที่คุณลำบากนะก็มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาคอยช่วยอยู่เสมอมีเพื่อนมีสังคมดีๆคอยชี้ทางคอยนำทางหรือบอกทางรัฐบอกทางรวยให้เวลาไปติดต่อนะหรือไปดีลกับใครเนี่ยก็มักจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่อาวุโสกว่าเข้ามาอยู่เสมอๆนะครับดังนั้นเคล็ดลับทางรวยของชาวมังกรนะ เคล็ดลับแห่งความสำเร็จเลยให้อ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้นะครับจากนี้เป็นต้นไปหรือทำอะไรก็ ให้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้มากนะครับปรึกษาท่านให้มากให้เครดิตท่านให้มากแล้วคุณจะได้รับการสนับสนุนตอบกลับมานะจะเป็นอย่างนั้น ส่วนการเงินนั้นก็ถือว่าดีนะครับหาเงินง่ายได้เงินคล่องแหละแต่ก็อาจจะมีรายจ่ายไปกับการลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้นมาอยู่บ้างนะครับในช่วงประมาณปลายปลายปีหกสิบหกเนี่ยเป็นต้นมาเรื่อยไปไปจนถึงต้นปีหกสิบแปดเลยนะครับเราก็จะไปเจอเอาโชคใหญ่ในชีวิตจริงๆเนี่ยประมาณกลางๆปีหกสิบแปดช่วงนั้นน่ะ พระราหูดาวการเงินท่านวนมาเจอกับพระเสาร์ดาววาสนาพอดีอยู่ในเรือนการเงินนะครับก็จะได้โชคใหญ่ในชนะสาเพราะว่าพระราหูกับพระเสาร์เป็นคู่มิตรใหญ่เนี่ยมาเจอกันจะมีโชคใหญ่ลาภนั้นก็จะมีมานำพาให้ชีวิตเนี่ยได้เข้ามารับเข้ามาแบบง่ายๆดังนั้น ผมบอกล่วงหน้าเอาไว้เลยนะตั้งแต่ปีหกสิบแปดเป็นต้นไปเลยนะพอขยับเข้าปีหกสิบแปดแล้วเนี่ยถือเป็นปีทองของชาวมังกรเลยนะทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มต้นตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปโอกาสมันมีเข้ามาแล้วให้รีบสร้างรีบทำอย่ามัวแต่เพลินนะครับสิ่งที่คุณผลักดันในวันนี้สิ่งที่คุณมุ่งมั่นสิ่งที่คุณสร้างและพัฒนาในวันนี้มันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะอย่าหลงผิดอย่าคบคนที่ไม่ดีจนพาให้เสียคนก็แล้วกันการงานอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ว่าเงินทองรายได้ทั้งนั้นขอให้ขยันขยันเข้าไว้นะครับ ส่วนความรักนั้น ก็ ถือว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะ ช่วงที่ผ่านมาเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วเนี่ย โอ้ย เอาสาระอะไรกับมันไม่ได้เลย เช้าดีตกค่ำมาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง หรือว่าวันนี้ดีวันพรุ่งนี้ก็ เป็นอีกแบบหนึ่ง มันจะเป็นประมาณนี้นะ มีเหตุให้ไม่สมหวัง มีเหตุให้เกิดความไม่มั่นคง หรือว่าหวาดระแวงกัน มีปากเสียงกันอยู่เรื่อย แต่จากนี้ไปก็ถือว่าจะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมากยิ่งขึ้น อยู่ด้วยกันสงบสุขกันมากกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ พยายามเอาเรื่องงานนะ เอาเรื่องส่วนรวมมาเป็นเป้าหมายหลัก ทำไปด้วยกัน เดินไปด้วยกัน แล้วความสามัคคีมันจะเกิดขึ้นมาได้นะครับ ส่วนคนโสดนะ หลังเมษาปี หกสิบเจ็ด ไปแล้วนะครับ มันจะมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่ในโชคชะตา อาจจะมีเดินเข้ามาหาก็ได้นะ ก็จะมาจากการทำงานนะ หรือมาจากการเดินทางแล้วได้มาพบมาเจอกันได้ เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลกันจนสัมพันธ์มันเติบโตเติบใหญ่ขึ้นมานี่แหละครับ ก็ขอให้สบายใจได้เลยก็แล้วกันนะ พระราหูยกย้ายในครั้งนี้ให้คุณมากกว่าเสียสำหรับชาวมังกร และที่สำคัญที่สุด ดาวพฤหัสยังคงให้การคุ้มครองดวงชะตาอยู่ ก็อย่าได้ทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องก็พอนะครับ ใจต้องเย็นต้องสงบนะ รู้จักเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ เดี๋ยวจะได้รับการสนับสนุนตอบกลับมาเองนะครับ ก็ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ โชคลาภลาภลอยเนี่ยเข้ามาเต็มที่กันจริงๆเลยสำหรับชาวมังกรพอพระราหูย้ายนะ ขอให้โชคดีกันทุกๆคนครับ สวัสดีครับ